สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้กามาพบมาพอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ มาพบมาเจอกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางของอาจารย์วีระมาฝากค่ะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยล่างอย่างเดียวของอาจารย์วีระมาฝากคุณพ่อคุณแม่ บอกเลยว่างวดนี้นะคะ คัดเน้นพิเศษให้แล้ววสันเน้นหนักล่างเป็นพิเศษตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับวสันเดเอาจังใดนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขเนาะไผเข้ามาแล้วนะคะก่อนอื่นนะคะเซียนซองกับฝากทุกท่านทุกคนค่ะฝากซอยกันกดถูกใจนะคะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วท่านไหนที่เข้ามาดูใหม่นะคะยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะอ่ะบ่เบาหลายใหญ่ห้างแล้วนะคะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันดีกว่าว่างวดนี้ล่างอย่างเดียวของอาจารย์วีระนะคะจะมีที่ดีที่เด็ดอย่างมาฝากเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอกับเซียนสองเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่คะมาพบมาพอกันนะคะช่วงเสาร์ของวันอาทิตย์ค่ะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด นะคะเมื่อนี้ก็ถือว่าเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็ว่าได้เนาะเหลือเวลาอีกหกวันเท่านั้นนะคะก็จะได้ลุ้นกันอีกแล้วสำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคะคุณพ่อคุณแม่มีตัวที่คิดไว้ในใจหรือยังนะคะหรือว่าตัดสินใจไปไวไปอย่าพึ่งรีบร้อนนะคะเพราะว่าหกวันนี้นะคะเราต้องเก็บเกี่ยวตัวเลขเก็บเกี่ยวแนวทางเออเพื่อที่จะเอามาวิเคราะห์ไต่ตองนะคะพิจารณาดูว่าโตไหนเป็นตะคือโตไหนเป็นตะพาเฮาโชคเฮาหมานสะดอกคุณพ่อคุณแม่เอออย่าเพิ่งตัดสินใจเร่งด่วนจนเกินไปเนาะเบิงหลายๆสำนักเอามาเปรียบเทียบใส่กันเออคลิปก้อนหน้านะคะฝากไว้น้ำแนวที่เด็ดคือกันคุณพ่อคุณแม่ที่เซียนซองลงไปก่อนหน้านี้นะคะลงไปคลิปแรกก็คือแนวทางที่เซียนซองได้เคยเกริ่นเคยบอก เอฟ ซี ไว้เนาะว่ามี เอฟ ซี ทางบ้านนี่ละเพิ่นโทรเพิ่นส่งมาทางไลน์นะคะแล้วบาทที่นี่หนูกระจอบเบิงสองงวดแล้วล่าสุดงวดเมื่อกี้นะคะเพิ่นฟันวิ่งเก่าโตเดียวเลยนะคะแล้วก็จับคู่มาศูนย์เก้ากับแปดเก้านะคะผลปรากฏว่าเลขออกศูนย์เก้าหนูก็เลยรู้สึกว่าเลขที่เพิ่นให้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะคะที่ผ่านมามันว่าแม่นแล้วนะคะแถมยังมาเข้าตรงๆงวดเมื่อกี้แถมยังตัวเลขบ่หลายนะคะบาทที่นี้งวดใหม่นี่เพิ่นปล่อยมาแล้วเซียนซองนำเสนอไปแล้วคลิปก่อนหน้าเข้าไปดูได้เลยนะคะไปเลื่อนหาดูคลิปได้นะคะลงให้ก่อนหน้านี้ละคุณพ่อคุณแม่ตัวเลขน่าสนใจอยู่พอสมควรเนาะเอามาเปรียบเทียบเบิ่งใส่กันนะคะหลายๆสำนักนะคะจะได้ เออตัดสินใจถูกสันดอกเนาะ เราถึงแนวทางของอาจารย์วีระในคลิปนี้นะคะยังไงอาจารย์สองขอ อ่าน ที่จะอ่าที่อาจารย์วีระเพิ่นฝากมาแน่จักหน่อยนะคะ บอกว่างวันนี้นะคะจับตามองให้ได้เลยนะคะโตวิ่งนี่บอกเลยว่า โตวิ่งโตเด่นนี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะมาแน่นอนว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่เพิ่นวางสี่ละเออให้จับตามองดีๆนะคะแล้วก็แนวทางสูตรของอาจารย์วีระนะคะ ในคลิปนี้คือล่างอย่างเดียวเนาะบอก เอฟ ซี พร้อม ตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับว่าสั่นเป็นเลขล่างตรงๆเลยนะคะให้เซียนส่องบอกกำชับ เอฟ ซี ได้เลยว่าสั่นเดี๋ยวเด้อ อ่านี่ เอาชุดเน้นมานะคะ จับคู่มาให้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ขานะคะเพิ่นให้เลขเด่นมานะคะอ่าไผอยากเอาไปเมื่อยไปแล้วนี่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะมีเลขเด่นล่างมาให้นะคะแล้วก็จับคู่มาให้ล่างเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ แปดหางด้วยกันนะคะให้มาแปดหางนะคะแต่บอกเลยว่าเน้นตัวตรงเนาะบ่ต้องกลับแถมพิเศษนะคะเน้นพิเศษมาให้ด้วยสองหางแค่นๆถ้าเกิดรู้สึกว่าแปดหางมันเยอะจนเกินไปนะคะมีเน้นให้สองหางเนาะจากไหนคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งนะคะสิมักโตเน้นบ่หรือสิมักโตเพิ่นบ่เน้นกะลองไต่ตองดูนะคะอาจารย์สองขอเขียนตัวเลขสักครู่สักข่าวนะคะ วันนี้นะคะบ่แน่ใจว่าจะมีชุดบนมาให้บ่เนาะเพราะว่าเพิ่นส่งมาต่องวดก็เป็นล่างอย่างเดียวนะคะแล้วก็ ส่งมาอีกชุดหนึ่งกับยังเป็นล่างอย่างเดียวคือเก่าคุณพ่อคุณแม่นะคะเจ๊ซองบ่แน่ใจว่าเลขบนของอาจารย์วีระจะมีมาให้เฮาบ่จังใดกะติดตามไปเรื่อยๆเนาะถ้าเพิ่นส่งมาให้หนูก็จะเอามานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้พิจารณากันนะคะ อ.วีระนะคะบอกว่าสัญจรกับบ่ย่านว่าสั่นงวดนี้ฮะมาลุ้นกันเนาะ งวดหนึ่งมิยอ หกแปดนะคะ ชุดนี้ล่างอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวจะเขียนกำชับไว้นะคะตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับเนาะ สำหรับตัวเด่นนะคะเพิ่นให้เลขเด่นมาหามี เอฟ ซี อยากจะเอาไปหาจับประกบใส่เลขวิ่งทั้งอื่นนะคะที่อาจจะคิดขึ้นมาเองหรือไปติดตามสำนักอื่นนะคะที่ว่าแม่นๆก็ลองจับประกบเบิ่งนะคะ สำหรับเลขเด่นล่างนะคะให้มากกับซิมี่ล่างงวดนี้เด่นไปที่เลข สี่เลขหกและก็เลขเจ็ดค่ะ มีสี่มีหกมีเจ็ดนะคะเด่นล่างเนาะ จับคู่มานะคะแปดคู่แปดหางค่ะ จับมาตัวแรกก็คือ เก้าสี่ค่ะ ศูนย์สี่ หกเก้า หกเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด หกสี่ แล้วก็ หกแปดค่ะ จับคู่แปดคู่แปดหางมาให้นะคะมีเก้าสี่ ศูนย์สี่ หกเก้า หกเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด หกสี่แล้วก็หกแปดค่ะ ให้มาแปดหางนะคะพร้อมเน้นมาให้เลยนะคะเน้นพิเศษอัดได้อัดหนักๆสองหางนี้นะคะวงกลมมาให้ก็คือเลข เก้าเจ็ดกับเลขหกเจ็ดค่ะคุณพ่อคุณแม่คะ อาจารย์วีระเน้นไปที่เก้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดนะคะ ลองเบิ่งเนาะ เบาถึงเลขหกเจ็ดนี่กะเอ้ยเลขเก้าเจ็ดนี่กะอันตรายอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่เพราะว่ามันสัญจรนะคะ เก้าเจ็ดนี่ว่างใจบ่ได้เลยนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเอ่อจะยังหยิบจับได้ไหมนะคะก็ลองดูเนาะบางพื้นที่ก็อาจจะได้บางพื้นที่ก็อาจจะไม่ได้นะคะ ตรงเท่านั้น เขียนกำกับไว้เลยนะคะมาลุ่นมานี่กันว่าสิเป็นจังไดหามาโตตรงเพิ่นอีกนี่ว้ายหวานหมูเห่าหันแล้วเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะล่างอย่างเดียวของอาจารย์วีระนะคะจับคู่ให้ตรงๆมาสั่นเออบอกว่าตรงบ่ตรงกลับเนาะ ตัวเด่นคือเลขสี่เลขหกเลขเจ็ดนะคะเด่นล่างในงวดนี้คือสี่ หก เจ็ด ส่วนเลขจับคู่เพิ่นจับมาให้ก็จะมีเก้าสี่ ศูนย์สี่ หกเก้า หกเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด หกสี่แล้วก็ หกแปดค่ะ เน้นพิเศษ สองหางด้วยกันนะคะเน้นไปที่เลขหกเจ็ดและก็เลขเก้าเจ็ดค่ะ มักบ่มักจังไหนลองพิจารณาเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะเส้นซองกาบได้แนวทางมาแบบนี้นะคะมีแนวทางอยู่ในมือกะ หน้าที่ของหนูคือเป็นสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางต่างๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทุกท่านนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะติดตามดูวิเคราะห์ดูเป็นตะคือกะตามบ่เป็นกะคือกะผ่านไปนะคะ โอเคนะคะ วันนี้อย่างที่แจ้งไว้มีหลายคลิปที่รออยู่นะคะ คลิปต่อไปนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยในส่วนแนวทางของเซียนเล็กอุบลนะคะ แล้วก็แนวทางของเลขโคตรแม่นบนอย่างเดียว และก็แนวทางของปูสุ่มเงียบค่ะ คุณพ่อคุณแม่ยังมีแนวทางให้ติดตามหลายๆฝากเขามาเบิงเขามาเอาตัวเลขเขามาให้กำลังใจกันน้ำแน่นะคะ และก็ก่อนปิดคลิปนี้ก็ขอฝากน้ำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความสวยความงามค่ะครีมหนาสวยหนาใสนะคะ พร้อมส่งให้ทุกท่านเลยนะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ เหมาะสำหรับผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำผิวหนามองคล้ำหนาเหี่ยวหนาแห้งลองเอาไปใส่เบิงสองกระปุกห้าห้าศูนย์ส่งฟรีสี่กระปุกพันส่งฟรีนะคะทาแค่ก่อนนอนเท่านั้น ตัวนี้ใช้ติดต่อกัน สองถึงสี่ กระปุกบอกเลยว่ามีผลลัพธ์เห็นชัดเจนหนาเบิงขาวใสขึ้นฝ้ากระเบิงจางลงภายใน สองถึงสี่ กระปุกบอเสือลองเอาไปใส่เบิงนะคะ ผู้เพิ่นใส่บางคนนี่เศร้ากันเบิดแล้วตอนนี้นะคะ งามแล้วว่าซั่นเออผัวให้เศร้าใส่ว่าซั่นมันงามโพดว่าซั่นเดี๋ยวสิมีผู้บ่าวมามักว่าซั่นเป็นจังสั่นก็มีดีคุณพ่อคุณแม่เออใส่แล้วดีอีหลีนะคะไผสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์ที่เส้นซองลงไว้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ โทรมาก็ได้แอดไลน์มายิ่งดีค่ะ ซื้อไลน์สิขึ้นว่าบุญนำโชคสามนะคะ ให้ทุกท่านเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชททิ้งข้อความไว้ว่าสนใจครีมเนาะคนที่เขาไปตอบจะเป็นเซียนซองเองนะคะ โอเค ฝากไว้ตามนี้นะคะ คลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ